คุณรู้ไหมว่า ใน1ปี มี 31,557,600 วินาที โลกของเรามีน้ำหนักถึง 6,588 ล้านล้านล้านตัน ความยาวของปลายแขนและเท้าของเรานั้นเท่ากันจำนวนตรงข้ามและแต่ละด้านของลูกเต๋า จะบวกกันได้เท่ากับ 7 เสมอ เรากระพริบตา1วันเท่ากับเราหลับตา 30 นาที โลกเราทุกวันนี้ถูกเรียกว่า ยุคไลฟ์สไตล์เทคโนโลยี คุณรู้หรือไม่ว่า นอกจากการไหว้แล้วมือของเราใช้ทำอะไรมากที่สุดในแต่ละวัน คำตอบคือการโทรศัพท์และส่ง SMS ที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงมากกว่า 20 ปี และเข้าสู่ยุคสมัยที่เครื่องมือสื่อสารหรือที่เราเรียกกันว่าโทรศัพท์มือถือได้ก้าวเข้ามาเป็นปัจจัยที่ 5 อย่างสมบูรณ์แบบ ในโลกที่การสื่อสารและเทคโนโลยีวิ่งเข้าหากัน ภาพที่เห็นก็คือเทคโนโลยี ได้กลายเป็นสิ่งที่ติดตัวเรากันอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งนี้เพียงแค่การสื่อสารนั้นไม่ได้เป็นที่เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคอีกต่อไปแล้ว หลายๆสิ่งถูกควบรวมกัน ทั้งเทคโนโลยีการสื่อสารความบันเทิง และโลกของข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัด กลายเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในทุกมุมโลก และด้วยเหตุผลที่การสื่อสารนั้นง่ายต่อการเข้าถึงคนจำนวนมหาศาลโดยใช้เวลาเพียงสั้นๆนวัตกรรมเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียที่ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นทำให้รูปแบบและพฤติกรรมของการสื่อสารนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วย เมื่อมือถือ ไม่ได้เป็นเพียงแค่โทรศัพท์อีกต่อไป เพราะผู้บริโภคในปัจจุบันต้องการความสะดวกในการใช้อุปกรณ์สื่อสารในทุกๆมิติของการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนด้วยการฟังเพลงและเล่นเกมหรือการค้นหาแผนที่ในการเดินทาง และการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในปี 2553 มีจำนวนประชากรอายุ 6 ปีขึ้นไปทั้งสิ้น ประมาณ 61.9 ล้านคน มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ 38.2 ล้านคนหรือ 61.8% ในขณะที่การใช้โทรศัพท์มือถือ กรุงเทพมหานครมีสัดส่วนของผู้ใช้มากที่สุด 7.3% ปี 2553 มีผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวนกว่า 70 ล้านเลขหมาย เพิ่มจากปี 2552 ถึง 7.13% จากจำนวน 65.9 ล้านเลขหมาย เป็นบริการเติมเงินหรือพรีเพด 63.4 ล้านเลขหมาย คิดเป็น 89.78% รายเดือนหรือโพสต์เพจ 7.22 ล้านเลขหมาย คิดเป็น 10.22% โซเชียลมีเดียที่มีอิทธิพลมากขึ้นในอนาคต คุณพร้อมรับมือกับมันแล้วหรือยัง แล้วจะทำยังไง เพื่อเข้าสู่โซเชียลมีเดียนี้นะเหรอ คุณคงไม่รู้ตัวหรอก แต่คุณใช้โทรศัพท์บนสัญญาณเครือข่ายคุณภาพ คุณก็ได้เป็นสมาชิกในโซเชียลมีเดียแล้ว มีคนไม่กี่คนบนโลก ได้สร้างเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เกิดมูลค่าอย่างมหาศาล คุณรู้จักเขาเหล่านี้ไหม ลองคิดดูว่า ถ้าทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ เล่นเน็ต แชทกับเพื่อน แล้วเกิดรายได้ขึ้นในสังคมโซเชียลของคุณ นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นแค่เอื้อมมือ กับโซเชียลเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งของคุณ อย่าใช้เทคโนโลยีการสื่อสารให้สิ้นเปลืองไปวันๆ เรากำลังเสนอโอกาสในการสร้างมูลค่าจากมัน เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต และมอบกลับสู่สังคม มุ่งสู่ความเป็น The Richer ตัวจริง